สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับวันนี้พาลูกค้าทุกท่านครับเข้ามาชม บ้านพร้อมที่ดินครับที่ต้องการที่จะนำเสนอขาย พื้นที่ตำบลคำโตนดครับอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี เนื้อที่1 ไร่ 2 งาน 7 ตารางวาครับแปลงด้านหน้าธาราตรงนี้ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตครับทางเข้าชุมชนทางเข้าหมู่บ้าน นะแปลงนี้เลยนะครับ เป็นบ้านสวน1 ไร่ 2 งาน 7 ตารางวา โฉนดคุดแดงนส.4 จครับ ด้านในครับมีบ้านหนึ่งหลัง เป็นบ้านพักอาศัยครับไฟฟ้าน้ำประปามีพร้อม เข้ามาก็จะ ทางเจ้าของครับปลูกไผ่ปลูกขนุน ปลูกผลไม้เป็นลักษณะบ้านสวนครับ มีหลากหลาย สายพันธุ์ครับเนี่ยฮะขนุน ครับตะลิงปลิง ไผ่พวกนี้ครับไผ่สามารถใช้ลำ ไผ่ได้แล้วก็เก็บ หน่อนะฮะในช่วงที่ ออกหน่อออกเนี่ยฮะเก็บทานได้ครับตรงนี้เก็บประกอบไปประกอบอาหารฮะได้เลย เดี๋ยวธราพาชมบริเวณรอบๆครับ ฝั่งนี้จะเป็นลำรางครับ เป็นลำรางสาธารณประโยชน์ตามรูปโฉนดฮะนะน้ำประปา ใช้น้ำประปาหมู่บ้านครับ ก๊อกนี้น่าจะไม่ได้ต่อมา เนี่ยลำราง โซนนี้จะเป็นโซนที่ เจ้าของนะฮะออกแบบให้เป็น โซนป่านะฮะมีต้นไม้สักไม้ประดู่นะครับ แล้วก็มีนะฮะต้นกันเกลา นะกันเกลาแล้วก็มีมะม่วงครับ เนี่ยฮะต้นกันเกลามีหลายต้นครับ ในช่วงที่ออกดอกนี่ฮะ จะส่งกลิ่นหอมรัศมีหลายร้อยเมตรนะครับต้นกันเกลา มีสักทอง แล้วก็มียางนา ฝั่งนี้ นะครับมีผักติ้วผักแต้วครับ ผักติ้วผักแต้ว1 ไร่ 2 งาน 7 ตารางวาเรียกได้ว่าทางเจ้าของเนี่ยครับ ทำการออกแบบ นะมีพื้นที่เป็นบ้านสวน แล้วก็พื้นที่ป่านะครับ มีประตู นะ ออกไปสูบน้ำที่ลำรางสาธารณะได้ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องสูบน้ำ นะไดสูบน้ำครับ นี่บ่อเลี้ยงปลาครับอยู่ในพื้นที่ นะโซนนี้จะเป็นโซน นะฮะปลูก ต้นขี้เหล็กครับ แล้วก็พวกมะฮอกกานี นะในบ่อครับลงปลาไว้หลายชนิดครับปลาดุกปลานิลปลาตะเพียน นะแล้วก็รอบแปลงครับทางเจ้าของ นะฮะล้อมด้วย ลวดกับบไนสี่เหลี่ยมครับรอบแปลงเลยรั้วรอบขอบชิดครับ ครับแปลงนี้ยกแปลงอยู่ที่ 1,680,000 ไฟฟ้าน้ำประปามีพร้อมครับ นี่ฮะต้นมันปูครับ ต้นมันปูที่นิยม ทานกับ แกงใต้พวกนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นน้ำพริกเป็นลาบเป็นก้อยพวกนี้นะครับเก็บไปทานได้ครับ รสชาติจะออกมันๆหวานๆข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับพร้อมเลยนะฮะแปลงนี้ เนี่ยครับข่า เจ้าของไม่มีเวลามาดูแลครับ นะมะม่วงครับ แปลงนี้จะห่างจากถนน สุวรรณศรครับทางสี่เลนเข้ามาเพียง 1.3 กิโลเมตร นะมีเพื่อนบ้านครับไม่เปี่ยว เนี่ยครับ บ่อเลี้ยงปลา เนี่ยขึ้นมาโชว์เลยครับ ปลาดุกปลาซิวกุ้ง หอยปูปลามีหมดเลยนะฮะบ่อนี้ เป็นบ่อขุดครับ มีต้นไม้ใหญ่หลายต้นนะครับ ต้นไม้ใหญ่ นะครับฝั่งนี้ครับ อย่างนี้หมอมาผูกเปลนอนเลยทีเดียว มีต้นว่าด้วยครับ มีว่าแล้วก็สะเดา นะใครที่ชอบทานสะเดาครับ ช่วงสะเดาออกดอกนะน้ำพริกปลาหวาน นะหรือว่าจะเก็บไปลวกกินกับพวกน้ำพริก พวกนี้ได้เลย นะครับปลูกมะพร้าว นะครับโซนนี้เป็นปลูกกล้วยครับ
พันภูมันป่านพ่อเอาค่อยอยู่
กล้วยใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างครับทั้งใบ ทั้งลูกนะแล้วก็ลำต้น ถ้าอยากกินหมกนะฮะเนี่ยฮะต้นยอ นำไปรองหมกปลานะฮะ
ต้นผักบุ้งต้นนี้
อันนี้ก็จะเป็นกระท้อน
ต้นกันจะต้องรวมไหน
นะไม่ต้องมาเสียเวลาปลูกเองครับทางเจ้าของปลูกไว้ให้หมดแล้วนะหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยครับแปลงนี้
มีหอดเปียกหอดมันน่ะฉันก้นหอดเบิดน่ะนะ
อ๋อเผือกกับมันนะฮะ คุณปลาส่งสัญญาณมานี่ข่าครับ มะม่วง โอ้เยอะแยะเลย
มะม่วงไม่ได้มะม่วงย่างดี
มะม่วงอย่างดีนี่พันธุ์อะไรครับ
พันเอียงฮะพันดำๆนั่นมันอยู่หนึ่งต้นที่หุ่น
<laughs> อันนี้ต้นยังครับป้า
นี่แอปเปิ้ลนั่น โอ้ต้นผัก
กันเกาหรือเปล่านี่
สมเปรี้ยวกินได้เฮือน
อ๋อต้น ไอ้
เปรี้ยว
ส้ม
ส้มปล่อยส้มอีหยังส้มอีหยังแม่ผักส้มอีหยังเนี่ย ฮะที่แม่กินนะผักอีหยังส้มอีหยังเนี่ย
สมมง
เออสมมงเออแม่นอยู่
ชะมวง สมมง
ต้นใด
ชะมวงเปรี้ยวๆครับ นำไปใส่กับต้มแซ่บหรือว่าจะเก็บไปกินกับน้ำพริกได้เลย
นี่ต้นแคต้นแคบ้านนอก
นี่ใบ นี่ก็เป็นใบชูรสนะลวกยอดกินได้ครับแล้วก็เอาไปใส่แกงใส่ได้เลย อันนี้แคป่าหรือเปล่าครับ
ได้แค่ปลา
แคป่าแคนะ
แค่ปลาเนี่ยต้นกำปูนั่นต้นผักกระเดาไม่จะได้กินนี่วะ
โอ้มีแต่แนวกินเนาะ
เดี๋ยวกินพ่อหนุ่มอยู่กิน
นี่แคป่า
แค่ปลาวันนอกเขา
ดอกขาวๆเนาะ
จ้า
ดอกขาวๆเอามาลวกกินโอ้
ดอกขาวๆมาจิ้ม
อร่อยครับ
น้ำพริก
ปล
จิ้มกับป่นู
กอันนี้ปลูกพริกไทยไปด้วย เนี่ยต้นพริกไทยเนาะ
ตอน โหนี่
ครับ
แม่นอยู่
พริกไทยโอ้โหมีแต่แนวกินเลยนะครับ ด้านหลังครับรั้วรอบขอบชิดนี่ละด้านหลัง
หาฟ้าเหี่ยวเบิดโอ้ยผักอีเด้อเที่ยวเบิด
<laughs> ผักอีเลิศนะครับหรือว่าชาพู นะฝั่งนี้ก็จะเป็น มันปู
มันปลูกกับต้น ชายาเนี่ยนะต้น
ชัยยาครับ มันเบอรี่ครับน่าจะพันธุ์ดีอยู่นะฮะดูจากลักษณะใบ มันเบอรี่
นี่กับพันเยี่ยนะ
อันนี้เป็นแท้งน้ำครับ นี่แท้งน้ำ วางข้างบนนะครับโครงสร้างหนาแน่น ขนุนครับฝั่งนี้เป็นขนุนแล้วก็มี อะไรเนี่ย อะไรนะที่เขาไปแกงนะครับมะรุมครับมะรุมมาตุ้ม มะรุม นะฮะมะรุมครับ แล้วก็มีสะเดาครับอยู่ในแปลงนะครับสะเดาแล้วก็ขนุน ฝั่งนี้ นะครับ ร่มตะขบครับ แล้วก็มีต้นสนครับที่ เจ้าของที่นะฮะ ปลูกไว้ เนี่ย ฝั่งนี้ อันนี้เป็นต้นหูกระจง ครับ ไว้ทำร่มครับ อันนี้ตะกบ เป็นร่มดีเลยนะครับ ตรงนี้ถ้าออกลูกเนี่ยเก็บทานได้ครับ นกจะชอบมาเกาะทาน นะด้านหน้าบ้านครับก็จะมีชมพู่ นะฮะลูกดกทีเดียว นะ เป็นลักษณะบ้านไม้ครับ ถ้าเข้าไปในบ้านนะบ้านไม้ยกสูงประมาณเมตร 20ครับ นะครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปชมด้านบนครับ ด้านในครับมีห้องโล่งโปร่งนะเป็นบ้านไม้ นะฮะ เราสามารถมาปรับปรุงเพิ่มเติมเสริมแต่งนะฮะกั้นเป็นห้องติดแอร์ได้เลยครับ ตรงนี้ นะโครงสร้างด้านหน้าครับเป็นเมทัลชีต มีระเบียงครับนั่ง นะแคมปิ้งสบายครับจุด meeting จุดนัดพบ นะเพื่อนฝูงมิตรภาพสหายครับตรงนี้เหมาะทีเดียว นะแล้วก็ ฝั่งนี้จะเป็นครัวกับห้องน้ำครับ มีห้องครัวห้องเก็บของ ห้องครัวก็แยกออกมาครับ ห้องครัวแยกออกมา ทำซิงค์เรียบร้อยครับสวยงามนะมีเตาแก๊ส เนี่ย ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำครับ ห้องน้ำกว้างนะออกแบบเป็นสไตล์วินเทจ นะสังกะสี ครับ มีทางขึ้นลงนะครับฝั่ง อีกด้านหนึ่ง นะสำหรับลูกค้าที่สนใจครับบ้านสวนสไตล์ แบบนี้ฮะเป็นบ้านไม้ ยกสูงนะครับติดต่อธาราเข้ามาได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0860188856 086018 3 ตัวต่อด้วย 56 ครับ 0860188856 ธาราสังหาปราจีนครับยินดีพาทุกท่านเข้าชม ที่ดินแปลงนี้ผืนนี้ ครับวันนี้ธารากราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่รับชม ช่องธาราสังหาปราจีนและมาครับกราบขอบพระคุณอย่างสูง ธาราพาเข้าชมบ้านสวนเนื้อที่1 ไร่ 2 งาน 7 ตารางวาครับ ธาราพาเข้าชมไว้เพียงเท่านี้ครับพื้นที่ตำบลคำโตนดอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี ราคา 1,680,000 บาทครับ การเดินทางครับถ้าลูกค้าเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร ธาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ระยะทางประมาณ123 กิโลเมตร จากตรงนี้ไปโซนสนามบินสุวรรณภูมิ ระยะทางประมาณ135 กิโลเมตรจากตรงนี้ไปบางแสน ระยะทางประมาณ150 กิโลเมตร จากตรงนี้ไปสี่แยก อำเภอประจันตคามระยะทางประมาณ6 กิโลเมตร ไปเครือสหพัฒน์อำเภอกบินทร์บุรีครับระยะทางประมาณ19 กิโลเมตร ครับสนใจติดต่อเข้ามาเลยครับหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ครับแล้วก็มา รดน้ำต้นไม้ให้เขียวขจี นะเจ้าของไม่มีเวลามาดูแลครับทำงานที่ระยอง ธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมกราบขอบพระคุณอย่างสูงเจอกันใหม่แปลงหน้าคลิปวิดีโอหน้า ธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ